สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าจำต้องใส่เสื้อสีแดงมาแข่งกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Suzuki Swift นะคะเครื่องยนต์ 1.2 ตัว GL ปี 2021 นะคะ สวยมากๆลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นแดงแบบ Luxury มากๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะลูกค้า จะเป็นไฟ daytime มาให้แทนนะคะ ลูกค้า ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะคะน้องมินิคันนี้นะคะไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะขับในเมืองคล่องเลยนะ มาดูในส่วนของด้านข้างเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะยางเป็นของ Bridgestone นะคะยางเป็นปี 2021 ติดกับตัวรถมาเลย สภาพคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นระบบอำนวยความสะดวกคือระบบ smart keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยค่ะลูกค้าเห็นแล้วยังถูกใจเลยนะคะ ทั้งสีนะคะ แล้วก็รูปโฉมของเขานะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ไฟหลังสวยมากๆลูกค้าต้องให้เลยนะว่า Swift เนี่ยทำไฟหลังมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้เดี๋ยวจำให้ดูเลย ว่าด้านหลังนะคะ เป็นยังไงนะลูกค้า เดี๋ยวจำให้ดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ให้ดูที่น็อตก่อนลูกค้าก่อนจะไปดูด้านหลังดูที่น็อตฝาท้ายนะคะ ทั้งสองด้านไม่มีขยับนะคะ ยังคงสภาพเดิมสวยเหมือนเดิมเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังลูกค้า ถ้าถามความรู้สึกเลยนะคะ ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยนะ ในรถไซส์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยลูกค้าสามารถพับเบาะแยกได้ด้วยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวแม่แรงมาให้แทนนะ ถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถเนี่ยไว้ขับไปทำงานแล้วก็ผ่อนน้อยๆสบายๆด้วยนะคะ เดี๋ยวบอกเลยว่า มีโปรโมชั่นจากทางธนาคารให้ด้วยดอกเบี้ยคือถูกมากลูกค้า ในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตัวนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ลูกค้าได้ชมนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 51,500 กิโลเมตรนะคะ เลขไมล์ตามจริงเลยนะคะ ลูกค้า ระบบออปชันนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านขวามือน้องจำก่อนเลยนะ มี auto off มาให้นะคะ ระบบการลื่นไถลมาให้นะคะ คอนโซลกลางนะคะ ลูกค้า AUX USB รองรับให้แล้วเรียบร้อย ฟังก์ชันความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะ แอร์ตัวนี้ค่ะลูกค้าเห็นไหม เขาจะแบบว่ามีลูกเล่นนะคะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นแบบมือหมุนให้แทนนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะค่ะลูกค้า เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีไซน์มาได้ถูกใจเลยนะ ลูกค้า เป็นเบาะที่ค่อนข้างที่จะใหญ่รับกับสรีระนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหลังถือว่ากว้างขวางนะสำหรับความรู้สึกของจำนะจำรู้สึกว่าเป็นรถไซส์เล็ก แต่ด้านหลังนั่งเราไม่อึดอัดเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ใครที่อยากจะผ่อนน้อยๆ สบายๆนะคะ ในส่วนของราคานะคะคันนี้นะคะเจ้า SUZUKI SWIFT นะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆ น้องจำก็หามาให้แล้วนะคะ 4 ปีแรกค่ะลูกค้า ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.59 นะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากจะผ่อนยาวๆ แต่อยากได้ดอกเบี้ยถูกอยู่นะคะ 7 ปี 2.99 เป็นไง โดนใจใครหลายๆคนแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ลูกค้า หรือจะไปของเราทั้งหมด 4 สาขาก็ได้นะคะ มีเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ มีทั้งหมด 5 เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ช่องทาง YouTube ของเรานะคะบอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะ สามารถกดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องทาง TikTok ของเราก็มีนะคะบอยรถบ้านนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรถสวยๆนะคะ แล้วก็ความสนุกของพี่ๆเซลล์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า SUZUKI SWIFT สีแดงคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ